อืม
แถมเมื่อวานนี้ที่แย่มากๆเลยเนี่ยนะครับ เอ่อบางรายการเนี่ยนะ เอาประวัติอาจารย์สุพจน์ไข่มุกขึ้นมา
อ๋อเหรอ
นะแล้วก็เหมือนกับเอามาแขวนอะพูดง่ายๆ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อก็ ก็ก็เป็นคุณสุพจน์ไข่มุกก็เป็นหนึ่งทัศนะหนึ่งความเห็นและเผอิญว่ามันมีความเกี่ยวพันกับท่าน คือมีการเอาคำพูดท่านมาท่านบอกเอามาเอามาให้หมดอย่าไปเอาแค่โค้ดคำพูดมาเฉยๆแล้วไปสรุปตีความอย่างโน้นอย่างนี้
อืม ค่ะ ซึ่งท่านก็พูดตามหลักการนะคะ
ตามหลักการทั้งนั้นเลยเออเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมนี่แหละ
<laughs>
ถึงขนาดเนี่ยไม่ใช่แค่นักวิชาการอีกฝั่งหนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สื่อแม่ยก
อ๋อ
แม่ยกที่ นักการเมืองบางคนเนี่ยนะกองแข้งลุงตู่เนี่ยนะก็เอาเอาที่สื่อเอามาเล่นนี่แหละเนี่ย แปดปีแล้วแปดปีแล้ว
อืมไปได้แล้ว
เออ ไปได้แล้วนะเออนะ
อืมอืม <laughs> ค่ะ ส่วน คำตอบจะเป็นอย่างไรจะครบเมื่อไหร่อย่างไรรอติดตามในเวลาอันใกล้นี้นะคะไม่นานเกินรออย่างแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้มีการพูดถึงแคนดิเดตนายกคนต่อไปแล้วในขั้นตอนนี้หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ ฮะ
จะต้องสะดุดหยุดลง
คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยรวมทั้งเกมในสภาด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมันมีทฤษฎีมาจากว่าความไม่แน่นอนในเรื่องของการนับแปดปี
ค่ะ
นะบางบางฝั่งก็ไปเชื่อ พอเห็นไอ้ไอ้บันทึกการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่มีการมาเปิดเผยและอาจารย์สุพจน์บอกว่าเฮ้ยมันมันส่วนเดียวเองเนี่ยนะ
อืม
ฝั่งหนึ่งก็เขวเฮ้ย
อืม
ไปแน่พอไปแน่ปุ๊บแผนสองแผนสามขยับได้
<laughs> ต้องเตรียมต้องเตรียมนะคะเพราะถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์สมมุติว่านะคะศาลรัฐธรรมนูญมีการตีความแล้วท่านจะต้องครบในวันที่
อ่า
ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เนี่ยก็จะต้องเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป
ครับ
ในการเอารายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอาขึ้นมา
ครับ
ซึ่งรายชื่อในตอนนั้นถ้าคุณจำได้มีใครบ้าง ตอนนั้นสำหรับประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ห้า
นะคะ ภูมิใจไทยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยมีหลายคนนะ
ครับ พรรคเพื่อไทยมี มีสามคน
ค่ะมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์มีคุณ
อ่า ชัชชาติ
ชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็มีคุณชัยเกษมนิติสิริ
อ่า ครับ
นะคะก็ดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยความเป็นไปได้
อืม
ความเป็นไปได้ในรายชื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเอ่อจริงๆคุณชัชชาติโดยโดยพฤตินัยก็ยังคงอยู่ในฐานะแคนดิเดตอยู่ใช่ไหม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่า
ยังได้อยู่แต่คุณหญิงเนี่ยก็ย้ายไปอยู่เปิดไปเปิดพรรคใหม่แล้ว
คือคือคือคุณหญิงเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คงไม่โหวตให้หรอกอาจจะมี
อ่านะคะก็ไป
มันจะมีสองคนที่โหวตให้
ย้ายบ้านไปแล้วส่วนคุณชัยเกษมนี่ก็คือแบบโอ้ท่านก็ ห่างหายไปจากสนามการเมืองไปเลยเนี่ยนะ
อ่าแต่ถามว่าโอเคในในในแง่ของกฎหมาย
ค่ะ
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ไหม
อ๋อ ก็ยังได้อยู่นะ
ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมยังมีสิทธิ์ใช่ไหม
อ่าไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์อะไรเนี่ยอ่า
อ่า แต่คนหนึ่งที่มีคนจับจ้องมองดูก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล
ครับ
แล้วก็วันก่อนไปหาสงหาเสียงอะไรก็พูดถึงเรื่องของการพร้อมในการเป็นนายกเนี่ยนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของแปดปีนายกนะคะบอกว่าจะเป็นเงื่อนไขให้รัฐบาลเกิดการสะดุดหรือเปล่าแกก็บอกว่ายังมองไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่คนพิพากษา
ฮ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำหน้าที่ดีที่สุดจนถึงวันที่เราทำไม่ได้ซึ่งก็คิดว่านายกเองก็คงจะทำอย่างเต็มที่นะคะส่วนชื่อของตนที่อยู่ในตะกร้าบัญชีรายชื่อแคนดิเดตผมมีชื่ออยู่แล้วจนถึงวันนี้เพราะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองมีนโยบายชัดเจนว่าพรรคภูมิใจไทยเสนอหัวหน้าพรรคเป็นนายกตั้งแต่รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งก่อนปีหกสองด้วยซ้ำยืนยันว่ามีชื่อแต่ไม่ได้แข่งอะไรกับใครทั้งสิ้นเพียงแค่อยู่ในกระบวนการนักข่าวเลยถามว่าไม่ว่าจะออกในแนวทางไหนพร้อมทำงานเต็มที่ใช่หรือไม่ก็บอกว่าแน่นอนค่ะพร้อมทำงานเพื่อบ้านเมืองเลยถามย้ำว่าถ้ามีเหตุการณ์ต้องหยิบชื่อแคนดิเดตนายกตะกร้าขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะคะคุณอนุทินก็บอกว่าทุกอย่างทำตามรัฐธรรมนูญทำตามกติกาไม่มีสวนทางไม่มีการเสียบข้างหลังใคร
โอ้อันนี้
ไม่มีดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์
ฮะ อันนี้ขีดเส้นใต้เลย
ต้องขีดเส้นใต้สามร้อยเส้นในประโยคนี้
นะ ไม่มีเสียบข้างหลังใครคือคือถ้าเกมมันไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ไปว่าคุณอนุทินไม่ได้
พอชื่อก็อยู่ในตะกร้าไง
ชื่อก็อยู่ในตะกร้าอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แบบเออแกก็
ค่ะ
นัยยะของคำพูดแบบนี้คือ ไม่ได้ดิ้นรนไม่ได้เคลื่อนไหวให้เกิดสถานการณ์แบบนี้
เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์
เพื่อให้ตนได้ประโยชน์คือไม่เสียบข้างหลังใครในแง่ที่ว่าวันนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่หัวหน้ารัฐบาลคือพลเอกประยุทธ์นะไม่ได้เคลื่อนไหวเสียบแทงข้างหลังเพื่อนนะพูดง่ายๆนะแต่ว่าโอเคถ้าเกิดสมมติว่ามันไปถึงตรงนั้นเนี่ยอันนี้ว่ากันไม่ได้
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะส่วนเรื่องของการยื่นนะคะก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางฝ่ายค้านแหละเพราะเขาก็กำหนดวันอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะว่า
ครับ
สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะจะมีการยื่นให้ประธานชวนหลีกภัย ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ กรณี แปด ปี และก็ยังมีประเด็นอื่นๆด้วยที่จะมีการไปยื่นอีก
อันนี้ก็พ่วงประเด็นอื่นๆนี่ก็เกี่ยวเนื่องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็แต่เรื่องนั้นเนี่ยเรื่องไม่ไว้วางใจเนี่ยจะต้องไปยื่นปปชเรื่องทุจริตนะครับก็คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นาฬิกาลุงป้อมนะ
ค่ะ
แปดปีเนี่ยนาฬิกาลุงป้อมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเรื่อง จี ที สองร้อย
ค่ะ
นะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เอ่อเรื่องเก่าแต่ว่ามันมีการอภิปรายกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ต้องเอาหลักฐานไปยื่นนะครับ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางคุณชูศักดิ์สิรินินนะคะประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสราแล้วค่ะว่าเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เนี่ยนะคะฝ่ายค้าน จะยังจะยื่นประธานรัฐสภาเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะเพื่อขอให้วินิจฉัยกรณีการดำรงตำแหน่งนายก แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ยืนยันอันนี้นะคะว่า สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยก็จะมีการยื่นเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ